Let's do this. Defend the targets.
มีใครเล่นสไนไหม คุณกันอันนี้จะเล่นสไนใช่ไหม
เดี๋ยวผมเล่นให้ก็ได้
ไม่ใช่นี่มีคนเล่นแล้วมีคนเล่นแล้วคุณกัน
เออ
พี่กันไปที่เดิมพี่ เราไปเล่นด้วยกันพี่กันเราไปเล่นบีกัน
โอเคโอเคผมจะเล่นดู
ไปเลยไหมไปเลยไหม
บูแม่งเลยหยอกหยอก บี บีเขาเต้นลึกอยู่สองตัว
โกถอยแล้วนะ โกถอยแล้วนะโกถอยแล้วนะ
โอเคครับ
บีเต้นลึกอยู่สองตัว
ซึ่งอยู่ท้ายบีเลยใช่ไหมพี่
ใช่
โอเคโอเครอเขาดันมาดีกว่า
อืมเต้นนานขนาดนี้ได้เวลาแค่กีตาข้างซ้ายพอดีเลย มาแล้วมาแล้วตัวหนึ่ง
มากว้างหนึ่ง กว้างสอง
เอาให้อยู่นะเอาให้อยู่
บีเอ๊ะบีแค่ตัวหนึ่ง บีแค่ตัว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
บีเข้าสองแล้วบีขึ้นทะเลแล้วขึ้นทะเลแล้ว
อืม
Bomb
มา
Mission failed. Defend the targets. Go, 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 go!
เดี๋ยวผมรับบีล่างให้ก็ได้
ทำไมไมเคนมันสะท้อนวะ
กว้างมาหนึ่งนะครับ
แมวเขียว
ตานเมียเลย
โจ้โทรศัพท์ทักหามาหน่อย
บอกมันอย่าเพิ่งแหกปากนะ
บอกว่า
ไม่ใช่แมวนี่แมวใครก็ไม่รู้
ถ้าจบแล้วเดี๋ยวแก้มทักไปไม่ต้องทักแก้มมา มันเด้ง
กว้างถอยครับ ถ้าไปแคบไหมไม่รู้
บีแคบมาตัวหนึ่ง
เหมือนไมค์จะหลุดนะ แล้วทีมฉันทำอะไรบนกล่องเนี่ย <laughs> เกรียน เกรียนนะ เกรียนนะ แล้วทางนี้ก็โสเพณีก็กำลังขึ้นกล่องนะ ขึ้นกล่องนะ วิวดูแล้วนะ เกรียนนะ
เดี๋ยวดูบีไว้ให้หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้
บีท้ายบีก็ไม่เห็นนะ
เมื่อกี้แคบเดินมาตัวหนึ่งมันเดินกลับไปยังวะ
อูโซฟนะอยู่ใต้ล่างของโสเพณีเลย
มองไม่เห็นตีนเลย
ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ
เอ้ย เอ้ย เห็นแล้วหนึ่งนะ เห็นแล้วหนึ่งนะ ลีโอนาร์ด โสเพณีเห็นลีโอนาร์ดแล้วนะ
อยู่ท้ายบีหนึ่งครับเดินเข้ามาบีแล้ว มาบีกว้างหนึ่งบีกว้างสอง บีแคบหนึ่ง ได้มาแล้วนะ
สองดิ
แตกหนึ่งครับ
สวย
เข้าไซด์บีตัวนึงครับ
บีบีตัวหนึ่งบีตัวหนึ่ง สองตัวเลยอ่ะโห
อื้อหือมุมเขาดีจัดเลย
Bomb has been planted.
โอ้ไกก็โดนแฟดไปเลยสิคะ
คุณกันไม่ต้องลงไปก็ได้นะที่จริงอ่ะไม่ต้องลงไปตัดแล้ว
Bomb set B.
จังหวะนี้อาไทยหิวนะ โดนไกด์ตัดไปเลย เธอเล่นกับใครอ่ะ อ๋อ
Mission failed. Defend the target. Let's do this.
เธอเอาปลั๊กไฟมาตรงเราหน่อยได้ไหม ฮะ
ยาวมาหนึ่งนะ
เราไปเองก็ได้
ยาวมาสอง
ยกกลับไปสักคนก็ได้ครับ
ชิดแล้วนะชิดแล้วนะ
เข้าไซต์ตัวนึงครับ ใช้วางระเบิด
สวย
ระเบิดตกที่วางครับ
สวยใต้ระเบียงตัวหนึ่งใต้ระเบียงตัวหนึ่ง
ใต้ระเบียงเจ็บมากครับใต้ระเบียงเจ็บมาก
ใต้ระเบียงเจ็บใต้ระเบียงเจ็บมากขอนัดเดียว
เข้าโกดังแล้ว
ไหนว่าไม่เห็นมี
ระเบิดตกซ้ายไม่ต้องดัน
สองไอ้เหี้ย โอ้
ทำไมคือคุณกันกูเป็นแบบนี้
เหมือนจะไม่เห็นไหมนะ
มาบีตัวหนึ่งไกด์ ไกด์มาชิดแล้ว บีมานะครับ โอ้ยเจ็บมาก สวยครับ
เส้นดู
บีแคบนะ
มาเปล่า มาเหรอ
สวย
สวยครับ
ได้ยินเสียงเลย
Defend the target. Okay. Okay.
เมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์พี่ขอโทษ
เดี๋ยวผมช่วยเล่นคนก่อนเดี๋ยวค่อยสไนตอนฝั่งนู้น
ได้ เล่นไปก่อน
เวลาบุกค่อยสไนตัดแล้วค่อยมา
กว้างหนึ่งครับ
ยาวเงียบนะ
กว้างหนึ่ง น่าจะมีบีแคบด้วยตัวหนึ่ง เข้าแล้วครับ แตกหนึ่งครับ
สวย
ไปไปไป
มีอีกนะครับ
ระเบิดตกระเบิดตกดี
สวยสวยสวย
ในไซส์มีในไซส์มี ตายยัง ขวาครับแคบแคบ แคบเตะตายครับ
ตัวท้ายตัวท้าย
Mission success.
เราจะเล่นช้าหรือจะเล่นโถมพี่
Defend the target.
เล่นโถมเล่นโถมก่อนตาแรกโถมดีกว่าเดี๋
เล่นถม
เล่นโถมผมจะได้เล่นเป็นไง
ยวปาซาโมแล้วขึ้นกันเลยก็ได้ครับ ใช่ใช่ไกด์เล่นกับพี่ทางซ้ายอ่ะขึ้นซ้าย ระวังข้างหน้านะ
เฮ้ยเสียงสะท้อนดังมากเลยว่ะ เปิดไปนะ
ไปขึ้นซ้ายกัน
ผม โหระเบิดเต็มเลย
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บมากเข้าหัวสวย สวย โอ้โหโอ้โห
อยู่ทะเลสองตัวทะเลสองตัว
ทะเลสองทะเลสอง หลังทะเลสองนะ
เต้นก่อนได้เต้นอยู่ได้มันเต้นอยู่เต้นอยู่เต้นอยู่
คุณ เคนถอยถอย
หายเจอเลย
สวยมีตัวนึงอุ้ยไม่เป็นไร
ทำดีแล้วเข้าสวยแล้วแต่
ระเบิด
ตัดเยอะหน่อย
Destroy the targets.
ดูเสียเลย
Do this.
ถ้าจะปาแฟดอะบอกเพื่อน
ยาวเขียนมีตัว ยาวเขียนมีตัวนึง
ซ้ายขวานะซ้ายขวานะคอนฟ้าเอ้ยคอนฟ้านะตรงคอนขาวอ่ะ มันชิดอยู่ในซ้ายอ่ะ แฟดเฮีย
ฝั่ง ห้อยหลัง
หาบันไดขึ้นไม่เจอ
ไม่คิดไม่คิด
เฮ้ยในสายล่างสายซ้ายตอนที่นั่งอยู่
เฮ้ยข้างบนสองข้างบนสามตัว สวย ข้างบนหัวสอง
โอ้
สวย
โอ้ยเยอะเกิน
Mission success.
พอแล้ว
ลองเล่นเอได้ไหมเล่นช้าเออ่ะ
Go, go, go,
ลองเล่นช้าแล้ว
เล่น
เดี๋ยวผมจะไประเบิดเล่นบี
ตัดให้
มีท็อปหนึ่ง
โกเข้าลึกได้เปล่าอ่ะ เชี่ยระเบิดสองลูก เรียบร้อยครับแฟด ระเบียงแล้วระเบียงนะ
ยาวรู้ตำแหน่งบอกหน่อยดิ
มันมีอยู่ตรงสามแยกพี่ตัวหนึ่ง ระเบียงไม่เห็นนะ เกิดมันยังไม่
น่าจะขึ้นระเบียงแล้วแหละ เกิดมาตรงนี้สามแยก ใครถือระเบิดอ่ะอ๋อระเบิดอยู่ยาวเลย
หลังกองวางตัวนึง สองตัวเลย
กลางสองเลยกลางสองเลยแม่งรู้ตำแหน่งชิบหาย พอเล่นเองแม่งรู้
โอ้อยู่ในท้ายสอง
ชุดสวยเชียว
ตัวทำเกมไม่อยู่สองคน
เขา อยู่สองเลย
เมื่อกี้ผมก็ อ้อมหลังให้โดน ขึ้นไม่ได้พี่เมื่อกี้
เอาหมอนให้หน่อย
ติดหัวท้ายเลย
เมื่อกี้หยิบคนมาก็ได้นะตอนเพื่อนตาย
เดี๋ยวโหลดลงคอมให้เธอเลย ย่าบอกชุดนี้ปิ้น
ปิ้นอะไรอ่ะ
ย่าบอกเหมือน
ปิ้นอะไรอ่ะ
ย่าบอกเหมือนข้าวต้มมัด
เฮีย
ก็ย่าบอกเหมือนข้าวต้มมัดเฮ้ยหูฟังบลูทูธ หูฟังบลูทูธมาแล้ว
ไหนไหน ไหน
โต๊ะนี่ไง ลองแกะดูดิ
แกะไงไม่มีไฟ
ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันต้องเชื่อมบลูทูธแน่เลย ใช่ไหม เห็นรูปป้าพึ่งยัง กะเหลี่ยงกะเหลี่ยง
กะเหลี่ยงเลยจ้ะ
<laughs> กะเหลี่ยง
อืม
ทะเลตัวนึงระวัง
Mission success. Failed.
คมจัด
สวยแล้ววินนี้สวย